ด้วยนิ้วทั้งห้า เล่นสนุกได้มากมายไม่ถูกดุถูกว่าอะไรจะทำการบ้านเสร็จไวก็เล่นสบายแบบนี้ด้วยนิ้วทั้งห้าที่มีแถมเป็นเด็กดีตั้งใจเล่าเรียนขยันมันเพียรจะเขียนการบ้านเสร็จไว ก็เล่นสบายสบายใช้นิ้วทั้งห้าเขียนเรียนการบ้านต้องทำมันเพียรจึงท่องแม่ห้าสูตรคูณ ห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสองเป็นสิบห้าสามเป็นสิบห้าห้าสี่เป็นยี่สิบ ห้าห้าเป็นยี่สิบห้าห้าหกเป็นสามสิบห้าเจ็ดเป็นสามสิบห้าห้าแปดเป็นสี่สิบห้าเก้าเป็นสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ เล่นสนุกได้มากมายไม่ถูกดุถูกว่าอะไรก็ทำการบ้านเสร็จไวจึงเล่นสบายแบบนี้ด้วยนิ้วทั้งห้าที่มีแถมเป็นเด็กดีตั้งใจเล่าเรียนขยันมันเพียรจะเขียนการบ้านเสร็จไว ก็เล่นสบายสบายใช้นิ้วทั้งห้าเขียนเรียนการบ้านต้องทำมันเพียรจึงท่องแม่ห้าสูตรคูณ ห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสองเป็นสิบห้าสามเป็นสิบห้าห้าสี่เป็นยี่สิบ ห้าห้าเป็นยี่สิบห้าห้าหกเป็นสามสิบ ห้าเจ็ดเป็นสามสิบห้าห้าแปดเป็นสี่สิบห้าเก้าเป็นสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ